เมนูนี้นะครับเอาใจคนชอบรสชาติแบบไทยๆนะครับเราจะทำเกี๊ยวกรอบผัดไทยมังสวิรัติครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มจากตัวของน้ำซอสก่อนนะครับแต่การเคี่ยวเราต้องใช้หม้อใบย่อมๆนะฮะ เอาทุกอย่างใส่ลงไปครับซอสพริก มะขามเปียก ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็นำทุกอย่างมาตั้งไฟครับ ซอสจะมีสีที่เข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ครับ ใช้ได้แล้วครับผมจะเอาออกจากความร้อนนะครับแล้วก็พักให้เย็นตัวลงครับตัวเกี๊ยวนะฮะเราไม่ได้ทอดเกี๊ยวเป็นชิ้นๆนะครับเราซอยเป็นเส้นๆครับ ตัวเส้นเนี่ยนะครับเขาจะมีแป้งที่คลุกมานะฮะดังนั้นเราเขย่าเขย่านิดหนึ่งนะครับแล้วทำให้เส้นหลุดจากกันด้วยนะครับในการทอดเราก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับในระหว่างที่เราคอยน้ำมันร้อนเต้าหู้นะครับเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วละน้ำมันใช้ได้แล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าแผ่นเกี๊ยวกรอบของเราใช้ได้นะครับน้ำมันจะนิ่งลงนะฮะ ก็ตักขึ้นมาเลยครับ เกี๊ยวกรอบของเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะผัดนะครับในขั้นตอนของการผัดนะครับผมใช้กระทะใบเดิมเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ น้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับเขามีสารธรรมชาติอย่างโอริซานอลสูงช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับและยังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะครับน้ำมันรำข้าวจึงเป็นทางเลือกที่ดีของคนรักสุขภาพและช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับทุกเมนูด้วยครับใส่หอมแดงลงไปก่อน ตามด้วยกระเทียมครับ ตามด้วยอันนี้เป็นไชโป๊หวานนะครับเต้าหู้นะครับที่เราหั่นไว้ เราเกลี่ยเครื่องนะครับไปอยู่มุมหนึ่งของกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวอีกเล็กน้อยนะครับใส่ไข่ลงไปเลยครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราชอบไข่ให้ผสมกันหรือว่าให้เห็นทั้งสองสีอยู่นะครับสแกมเบิลนิดๆนะครับ เอาละละใช้ได้แล้วครับไม่ต้องให้สุกมากทีเดียวนะครับน้ำซอสผัดไทยครับผม ที่เราทำไว้นะครับตามด้วยเส้นเลยครับ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันครับ ถั่วงอกครับผม กุ้ยช่ายนะครับ เอาออกจากความร้อนเสร็จแล้วครับพร้อมจะลงจานเสิร์ฟแล้ว เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆและนี่ก็คือเกี๊ยวกรอบผัดไทยมังสวิรัติครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดแม้แต่เมนูเดียวไม่ว่าจะเป็นอาหารจานหลักอาหารจานเดียวหรือของหวานหรือเมนูอะไรก็ตามง่ายเหลือเกินครับเพียงแค่กด subscribe ตรงนี้เลยครับ